ชื่ออะไรนะครับ โกเม่โกเม่มีปัญหานิดนึงเมื่อกี้ครูให้ทำแล้วถ้าเธอทำได้เธอได้ แต่ถ้าเธอทำไม่ได้เธอสละสิทธิ์ เข้าใจใช่ไหมครับอ่ะโกเม่ขึ้นมายืนตรงนี้เลยครับ อ่ะ ทำกุหลาบ มืออาชีพครับ มีเยอะกว่านั้นแหละ อ่า ได้ อาโกเมศได้โชคดีไปแล้วหนึ่งคน ฝากไว้นิดนึงครับว่า เวลาที่อาจารย์สั่งให้ของไปอย่าเล่นตอนนี้นะครับเอาโกเมศเก็บไว้ก่อนเลยครับ โกเมศเน้นโกเมศเก็บไว้ก่อนเลยนะครับเก็บไว้เลย เดี๋ยววันนี้แจกเยอะครับแจกเยอะไม่ได้เอาไปเยอะแต่ไม่ได้ครบคนนะครับเพราะว่าจำนวนคนมันเยอะนะครับโอเคดูดีๆอันนี้ก็เล่นง่ายสำหรับเด็กๆก็คือ ผ้าเปลี่ยนสี หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ไม่ยากนะครับตัวนี้ไม่ยากนะครับตัวนี้ไม่ยาก หนึ่ง สองแล้วก็ดึงข้างล่างเห็นไหมครับ ยากไหมครับ ไม่ยาก เดี๋ยวยังไม่รู้นะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ อ่ะตอนนี้มาวิชาการบ้าง เมื่อกี้แจกกันไปเยอะแล้วนะครับขอเป็นวิชาการบ้าง ตัวนี้เขาเรียกกลพลังจิต หยุดน้ำ อันนี้ออกรายการตีสิบนะครับ หยุดน้ำเดี๋ยววันนี้จะสอนนะครับ ให้เธอสามารถ หยุดน้ำได้ ให้เธอสามารถ หยุดน้ำได้ ก่อนอื่นนะครับ เอากระป๋องที่หมดแล้วนะครับมาหนึ่งกระป๋อง เสร็จแล้วเอาน้ำเทให้เต็ม ให้ล้นเลยนะครับเทให้ล้นเลย ลองเอาไปเล่นดูที่บ้านก็ได้นะครับตัวนี้ จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นพลังจิตนะครับมันเป็นวิทยาศาสตร์ แล้วเราก็เอียงกระป๋อง หยุด ไหล ตัวนี้ เป็นวิทยาศาสตร์ แต่มันแปลกตรงที่ว่า พอคนอื่นทำ ทำไม่ได้ บางคนถามอาจารย์ว่าอาจารย์มีแผ่นอะไรปิดอยู่ข้างในไหม ตัวนี้สามารถเอาเหล็กจิ้มเข้าไปได้เลยแล้วมันสามารถไหลได้เรื่อยๆ แล้วมันก็จะสามารถไหลตลอด แต่สิ่งที่ประหลาดประหลาดและมหัศจรรย์อีกแบบหนึ่งก็คือ เราสามารถบังคับมันได้ด้วย งงไหมครับ อันนี้ก็ เป็นวิทยาศาสตร์อยากให้เฉลยไหมครับเนี่ย อยาก นั่งเงียบๆครับ หลักการหลักการ มันไม่มีอะไรเลย ก็คือ เอาฝาที่เป็นฝาแต่รุ่นนี้ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้รูมันใหญ่เกินไป รูมันใหญ่ต้องเอาของเป๊ปซี่ที่ดีที่สุด รูโค้ง ให้ฝาตรงนี้มันหมุนได้เคยเห็นฝาจุกไหมครับ มันต้องหมุนได้นะครับ พอหมุนได้เสร็จ เราเอาตรงฝาตรงนี้ ให้มันมาคัดที่รูเข้าใจคำว่าคัดที่รูไหมครับ คัดที่รูเห็นไหม คัดที่รู คัดเข้าไปในรูเห็นไหมครับ คัดเข้าไปนั่งอยู่ที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ศักดิ์จะไปให้ดู ตรงเนี้ยคัดไปที่รู หรือถ้าที่บ้านใครมี Google มีคอมเขียนคำว่าเฉลยกลหยุดน้ำจำได้ไหมครับ เฉลยกลหยุดน้ำ ตัวนี้ไม่มีรหัสครับเพราะตัวนี้เป็นตัวแรกๆที่อาจารย์ศักดิ์เฉลยก่อนเลยเพราะมันเป็นมายากลที่ไม่ต้องเสียสตังค์พ่อแม่ แล้วเธอสามารถเล่นได้เลย การเล่นก็ไม่ได้ยากก็คือเธอเทน้ำให้เต็ม เทให้ล้นเลย เทน้ำให้ล้น เทให้ล้นเลยครับเทเข้าไปในในกระป๋องเนี่ยให้ล้นเลย พอเทให้ล้นเลยเนี่ย มันเป็นหลักของการตึงผิวนะครับ เผอิญรูมันแมทพอดีรูมันพอดีที่จะหยุดถ้ารูใหญ่กว่านี้มันก็ไม่หยุด พอปึ๊บพอถึงจุดมันหยุดเองครับ ครูไม่ได้สั่งหรอก ให้ระนาบมันได้ขนานกับผิวโลก แล้วพอเอียงมันก็ไหล พอเข้าระนาบเดิมมันก็หยุดยากไหมครับ ผมอยากให้เธอลองทุกคน ผิวนี่เล็ก โอเค เธอเก่งมาก ให้รางวัลเล่น โชว์เพื่อนดิถ้าทำได้เห็นได้นะ ทำไม่ได้อด อ่ะ ลองทำไม่มีอะไรก่อนนะ มา เฮ้ยถ้าทำจะไม่ได้เว้ย โอเค อ่ะ ตัวนี้ อันนี้ก็วิทยาศาสตร์ อ่ะดูดีนะครับอันนี้เป็นห่วงอันนี้เป็นเชือก งงไหมครับ นั้นต้องดูใกล้ๆไม่ต้องยืนนะครับ สัจธรรมในโลกนี้ยังมีอีกมากมายที่หนูๆยังไม่รู้ สัจธรรมในโลกนี้ยังมีอีกมากมายที่หนูๆยังให้คำตอบไม่ได้ และหาคำตอบยังไม่ได้ บางคนยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าจะอยู่ครบยี่สิบวันหรือเปล่า แต่บางคนเริ่มรู้แล้วกูกูสึกแน่ๆสึกแน่ๆยังไงยังไงก็สึกแน่ๆก็ตามใจ เพราะว่าอะไรตัวอาจารย์ศักดิ์ ไปคัดค้านอะไรไม่ได้เพราะครูขึ้นมาแต่เมื่อกี้ฟังท่านพระมหาได้คุยก็สลดใจพอสมควรว่า เราอาจจะได้ขาดลูกศิษย์บางคนที่อนาคตจะแจ่มใสคนเราบางทีนะครับบางทีคนเราเนี่ยฮึดสู้กันอีกนิดนึงเราอาจจะบรรลุ คำว่าบรรลุคือรู้อย่างรู้ เธอเชื่อไหมตัวนี้ผมฝึกมาถึงสามปีเต็มๆปัญหาอยู่ที่ไหนปัญหาอยู่ที่อาจารย์ศักดิ์